เอาไปใส่ของเลยครับ ไปป่าไปนี่สิ
เตรียมตัว เตรียมตัว บอกพี่น้องเฮาครับ บอกพี่น้องเฮา ครับ เออ
เอาอันนั้นมา พ่อใหญ่จ้อย ข้อยสิซอย นั่นน่ะ อยู่ข้างกระดูกมันน่ะ
เออ ครับ
เออ
อื่น
ไว้บางๆ เนาะ พ่อใหญ่จ้อยเนาะ
เออ ครับ อ่ะ แต่เบียดบืนเฮาก็ลุยเก็บของบืนมา แผนงานเฮา เออ ครับ ตักบาตรแล้วเก็บของ เออ ไป
เดี๋ยวนี้เกี่ยวลงให้ยกได้
โอเค สามชั้นวะนี่ สามชั้น สามชั้นย่าง โอเค
อันคนลิ้นมา บ่ทันมีเวลายกครับ เอารถยกไปเลย
เอาเลย เอาเลย
กินคืนลิ้นมาเมื่อกี้นี่ เนี่ย แก้วนึงนู่นน่ะ ลิ้นมาสองแก้ว มันจะกินไหวทุกคน
ครับ กินทีละแก้ว กินทีละแก้ว เอากินว่าเป็นยาเด้อ กินว่าเป็นยาครับ
นี่ เออ นี่คืองานประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ
เออ
งานศพ
ครับ มาซอยกันนะ
มาซอยกัน
มาซอยกัน งานพี่งานน้องครับนี่นะครับ ครับ อ่ะ นี่ก็พลทหาร พลทหารโชค อธิปไตยเก่งกล้า นั่นว่าสังกัดอิหยังนะ
ค่ายยุทธพลทหาร
ไปฝึกอยู่หั่นว่า ฝึกอยู่ไส อยู่ปราณบุรี ประจวบนี่ติ ฝึกอะ ตอนฝึกอะ
อ๋อ ฝึกค่ายเลย
ไปอยู่ค่ายอิงยุทธเลยป่ะ อ๋อ โคกปัตตานีนะครับ ผ่านสมรภูมิมาแล้วเนี่ย แล้วก็มา ตอนนี้ประกอบอาชีพอิสระ งมหอยขายนะโชคนะ แต่ตอนนี้มาซอยงานพี่น้องเขา งดภารกิจงมหอยก่อน
อาชีพสุจริต
ครับ อิสระ อิสระ แต่ว่ามีงานใดๆ เฮ็ดเนี่ย อธิปไตยเก่งกล้าเนี่ย มาซอยงานพี่น้องเขาทุกครั้งเลยเนี่ยนะครับ มาช่วยงานพี่น้องเรา บ่เลือกหมู่ บ่เลือกนั่นนะ ผู้ใดนะ โชคนะ ครับ มีโอกาสไปซอยงานเพิ่น ผู้อยู่เบื้องหลังนี่
ก็จะไปลองไปกินข้าวไปแล้วก็
เดี๋ยวจะไปรับพระมาสวดเนาะ แล้วก็จะค่อยเคลื่อนไปฌาปนกิจวัดนะครับ บุพนิมิตสถิตธรรม ไป ครับ ไปเฮ็ดประโยชน์ เฮ็ดทำประโยชน์นะครับ ครับ อันนี้คือเฮาเอาเนื้อออกจากไอ้หัวหมูนะครับ เอาออกทุกส่วนเลยนะครับ เอาเลยครับ เก็บครับ เก็บ เก็บเลยครับ เลยครับ ทำเรียบร้อยก็เก็บที่นี่ โอ้ เดี๋ยวเบิดแล้ว เมื่อวานนี้เฮ็ดบ่แล้ว วานนี้ก็เลยเอาใส่ถังน้ำแข็งไว้ มาเฮ็ดตอนเช้าก็แล้วคือเก่านะครับเนาะเนี่ย ครับ
ถังไว้เด้อ
ครับ เอาไป โชคจัดการเอาไปแช่ เอาไปแช่ถังน้ำแข็งไว้ เดี๋ยวเฮ็ดอาหารมื้อแลงนะครับ ไปวัดก่อน นี่ครับ เขียงไม้บักขามเนาะ เขียงไม้บักขาม เนี่ย ใส่ทน ใส่ทนเลยครับเนี่ย เลื่อยแล้วต้องเอาไปแช่น้ำเกลือก่อนนะ เพราะที่เหนียวทนนะครับ ครับ หน้าไป
เพื่อมาด้านตรงไปละนะครับ ด้านตรง ถามมาด้านตรงไปละ มันจะใกล้แน่ เพื่อไปฟัง
นี่เก็บไว้ก่อน
เอาไปจังหวะ จังหวะ จังหวะ จังหวะ
พี่ครับ เดี๋ยวว่า ไป
เอามา โอ้
ครับ จัดการเลยครับ จัดการเลย ไป ครับ พูดได้ครับ พูด พากันได้ กินเดี๋ยวผมถึงพระธาตุก็ได้ เหลือว่า พระธาตุกินก็ได้ แล้วแต่ ครับ
ไฟเนาะ
ถือว่าอาศัยความร่วมมือของชุมชนนะครับ งานบุญ ครับ
เวลามันจะผ่านมาตามตรงเด้อ จะมาอยู่คุณพ่อ จะมาอยู่เนาะ เรามาไปลงก่อนนะครับ
โทษนะ ดูแลกันไว้ได้ไป ดูแล กินข้าวก็กินให้เรียบร้อยเด้อ ไป จะได้เคลื่อนไป ฮะ กินข้าว กินข้าว กินข้าวไป เก็บของเรียบร้อย เอาเนี่ย ใส่พระธาตุไว้ ใส่ไหนไว้ครับ
เตรียมไว้ให้ก่อนเนาะ โอ้ มาพอดีครับ นะครับ มาพอดี
เก็บของ
พอดีแจ้งยังตกของตกไปมาแน่นะครับ ของก่อนเด้อ เด้อ เด้อ เด้อ
กระสมเป็นไง หนาวบ่พวกนะ หนาวบ่ ปีนี้เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ อายุเท่าไหร่แล้ว อายุปีนี้เท่าไหร่แล้ว
พ.ศ. 6 แล้ว 86
พ.ศ. 86 เตี้ย 86 ปี ปี
เดี๋ยวเกิดบ่ถึงหรอก
ครับ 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 เกิด 2486 2486 เอ้า 80
82 82
ฮะ
82
เกิด พ.ศ. 2482 เด้
เออ
อ๋อ 2482 นะครับ
วันที่ 17 มิถุนา
มิถุนา 2482
เนี่ย
โอ้ ครับ แข็งแรงนะครับนะ 2482 นะครับ โอ้ แข็งแรง แข็งแรง ผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆ ก็เหลือบ่หลายแล้วเนี่ยนะสม
มันบ่หลายแล้ว
ธรรมดา ธรรมดาครับผม
ตายหมดแล้วพวกมันน่ะ
ครับ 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 อยู่แล้วครับ แข็งแรงเด้อ อยู่ดีมีแฮงครับเนี่ย อยู่นะครับ อยู่กับลูกกับหลาน ฮะ
พวกไอ้ของเศรษฐีอิน พวกมีเก็บ
เด้
ตายหมดแล้ว
รุ่นเดียวกันเด้ รุ่นเดียวกันเด้
เออ
2482 ป้าไปกินไปพุ้นน่ะ เอาไปพุ้นไป เอาไปพุ้น เอาไปนั่งกินเทิงๆ ไป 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 กินพุ้นละไป
ไป
ครับ ครับ ไป 482 อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ งานบุญบ้านเฮาแล้วนะ ซอยกันนะครับนะ ครับ จังค่อยแล้ว ครับ ไป กินข้าว กินข้าว
เอาไว้หั่นละก่อนนะ เอาไว้หั่นละ
ไปครับ ครับ ไป เอาเก็บไว้เรียบร้อยนะ มีดอันตรายนะครับ เดี๋ยวย่างเตะซ้ายเตะขวา เอามากินข้าว กินข้าว เออ เออ
ร้อยนะ
อันพี่เอาเบียร์ปะ
บ่ บ่
พี่ อ๋อ ครับ ครับ โดนละเลิกบ่ยังไง เออ ไป
โอ้ยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ตำผมเนี่ย
ไป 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 ส้มตำ ส้มตำ ไป ไปเอายังมา เออ ครับ เอานี่ เดี๋ยว นี่มีหยังกินได้ทั้งนี่ อ๋อ ย่าง ย่าง เอา ย่าง ย่าง ย่าง